ฝึกงานญี่ปุ่นครบ สาม ปีแล้ว และอยากจะกลับไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นอีก อยากทำงานในสายงานเดิม ตรงนี้ท่านสามารถทำได้แน่นอนค่ะ โดยจะเดินทางโดยการใช้วีซ่าทำงานเฉพาะทาง หรือที่เขาเรียกว่าโตคุเตกิโนวีซ่านั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ เอกสารการรับรองหรือใบสุซึเกียวในการฝึกงานครบ สาม ปี ตรงนี้เราจะต้องใช้ในการยื่นขอวีซ่าเฉพาะทางให้กับท่านด้วย ท่านสามารถทำงานได้อีกถึง ห้า ปีเลยค่ะ แต่สำหรับท่านที่เคยไปทำงานญี่ปุ่นแล้วและฝึกงานไม่ครบ สาม ปี ก็ยังมีวิธีทางออกทางอื่นได้อีกนะคะ สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ อีกท่านกลุ่มหนึ่งก็จะมีที่ฝึกงานครบ สาม ปีแล้ว แล้วอยากจะเปลี่ยนสายงานแล้วจะไปได้ไหมคะครู ตรงนี้ไปได้แน่นอนค่ะ แต่ท่านอาจจำเป็นที่จะต้องสอบเฉพาะทางงานด้านอื่นๆที่ท่านต้องการจะไป อย่างตอนนี้ครูก็จะมีเปิดติวในการสอบเฉพาะทางสาขาการอาหาร แล้วก็สาขาการดูแลผู้สูงอายุของประเทศญี่ปุ่น ใครสนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เช่นกันค่ะ และเอกสารสำคัญที่เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ใบสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นค่ะ ท่านที่จะไปวีซ่าเฉพาะทางที่เปลี่ยนสายงานใหม่ จะต้องมีการสอบใบความรู้เฉพาะทางแล้วหนึ่งอย่าง และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใบสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่น เจ แอล พี ที ระดับ เอ็น สี่ ขึ้นไป หรือเทียบเท่า เจ เอฟ ที ก็ได้นะคะ ในเทียบเท่าระดับ เอ สอง ค่ะ โดยการสอบระดับภาษาญี่ปุ่น เจ แอล พี ที หนึ่ง ปีเขาจะสอบได้ สอง ครั้งนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครสมัครสอบไม่ทัน สามารถที่จะสอบได้เกือบทุกๆเดือนเลยนะคะ ก็คือการสอบของ เจ เอฟ ที นั่นเองค่ะ สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ค่ะ ใครที่ยังไม่เคยไปญี่ปุ่นมาก่อน และอยากจะไปทำงาน ก็สามารถที่จะไปได้เช่นกันค่ะ อยากจะเตรียมตัวหรือว่าเริ่มต้นอย่างไรก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ค่ะ